ลูกผู้ที่หินลูกมาแบบนี้ดูว่าเป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่าแต่ว่านครเทวีสายให้ไปสายมาเอาหัวเข้าไปชิดลูกไปแล้วตอนนี้จะตามทันหรือไม่ทันผมจะให้ไม่สนใจว่าจะทันหรือไม่ทันต่างคนต่างแก้ต่างคนต่างไปถูกใจท่านนายกชนองค์ดีจ้าอนุชนีกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าตูมเป็นกำลังใจให้แบบนี้จัดกันทุกปีนะจ๊ะจะบอกเฮ้ย
เอาละไว้ดูตามสายตาเรือนครเทวีดูสิว่าพี่น้องจำไว้ผมสวัสดิ์เทศบาล
ทำไมเสียงภาคอย่างงี้วะ
ว่าเจ้าแม่รับผลที่จำไว้ว่าหกสิบเกียวจะมาตาคนไม่หมูตาคนตาควายตาคนอะไรเสียกับหัวเสียกับคนนี้ครับว่าแล้วเที่ยวนี้ว่าแล้วเที่ยวนี้ต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วเจ้าแม่ลำพูนสามนครเทวีไล่เตี้ยนครเทวีไล่
ไม่เอา
ตีได้ตีไปเอาแล้วเลยครับชื่อว่าเจ้าแม่อันลำพูนพี่น้องชาวบ้านโมโหเอาไว้สู้สู้สู้สุดจัดสุดจัดนครแต่วีจะดีจะดีจะดีได้หรือไม่ได้
คนรับหมดเลย
ได้ไม่ได้เอาละนครเทวีตกที่น้ำลำบากแล้วเจ้าแม่ลำพูนแตกแล้วเว้ยแตกแล้วเว้ยแตกได้ไม่นอนเทวีพยานตีมันจะตามทันไม่ทันทีเว้ยลำพูนเทวีลำพูนเทวีลำพูนเทวีลำพูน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 เข้าเส้นชัย โอ้ยสุดยอดขอบคุณครับ
เฮ้ยบอกแล้วพี่น้อง
นักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณมาปฏิโหเกินฟ้าเอามันมาแทนเทพปทุมทองบ้านตุ้มจะตีตีตัดตีตีตัดตีมันจะไม่เยี่ยวแต่ถูแต่ชี้กันมาเลยนะจ๊ะจะบอกเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาละไว้ต่อหน้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเที่ยวนี้เป็นสักขีพยานในการแข่งขันคนนี้ไม่ธรรมดาหกคนฟ้าเทพปทุมทองเรือนี้จากบ้านตุ้มเอาละไว้เอาละไว้วิ่งอะไรใส่กับที่วิ่งอะไรใส่กับที่ในขณะที่เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามแล้วให้กับพี่ครับจะข้อแล้วศักดิ์สิทธิ์ข้อแล้วศักดิ์สิทธิ์ข้อแล้วจะข้อได้นั้นขนาดไหนหรือไม่ตอนนี้หกคนฟ้าลงพายศักดิ์สิทธิ์ขยับปีบินตีแล้ว
ว้าสูสี
ได้หนีไปเอาแล้วไว้น้ำแตก
เอา ร่องแดงร่องแดงจะชนะไหม
ตอนนี้จะกับ ไหนกับเด็ก
ฝั่งซ้าย
ต้องเอาชมทำตะกู้หนูเรือ สัตว์เกียวนี้จะทำได้ทำได้ทำได้ไม่ได้หงฟ้าเทปทุมทองก่อนก่อน ก่อนแล้วก็หอมหอมหอมแก้มแล้ว
หอมแก้มแล้วปทุมทองจ่าว่าตังติจ่าแตกแล้วตะวันทุมตังติจ่าแตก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 เข้าเส้นชัยเห็นไหมครับพี่น้องถูกใจขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง
ฝั่งไหน น้ำเงินเข้าเฉยใช่ไหม
โอ้ยสุดยอดขอบคุณครับ บอกแล้วว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ฝั่งไหน
น้ำเหลวๆแห่งนี้
เอาแล้ว
นี่นะครับขอบคุณนะครับฝีพายทั้งสองทีมเลยขอบคุณมากครับ
ขับเรือเข้าเส้นชัย กรรมการผู้อันทรงเกียรติไม่รอช้านะครับ ขอกราบคารวะงามๆอนุญาต ตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
แดงครับแดง
โอ้แดงแดงชนะอยู่
หงเหินฟ้าเทพปทุมทองบ้านตูมเป็นฝ่ายชนะ
น้ำแดง
ครับพี่น้อง
ซ้าย
มีน้ำสามเลย
โอ้ยสุดยอดสองเที่ยว